ค่ะแต่ว่าสีมันจะดำปีเลยค่ะ
ใส่ใส่
ไม่เอาอ่ะไม่ไม่อยาก
ลองลองได้เลยนะคะ
ไม่อยากดำไม่อยากดำไม่อยากดำ
นะ
ค่ะ
ใส่แอมโมเนียครับ
อันนี้แล้วแต่ชอบใจ
น้ำใช่ค่ะใส่มากก็จะออก
ไม่ไม่ค่ะอันนี้ก่อนค่ะ
ใส่นี้ก่อน
เดี๋ยวใส่น้ำเดี๋ยว
คืออย่างละแก้วใช่ไหมครับทีนี้ก็คือ
ถ้า
น้ำเดี๋ยวค่อยๆใส่
น้ำกับน้ำแข็งจะต้องเท่ากันค่ะ แต่ว่าตรงนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ
อันนี้คือแล้วแต่ชอบใส่ได้เลย
จริงๆที่ใส่แอมโมเนียเข้าไปให้ได้กลิ่นค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่
คือเพราะมันเป็นส่วนประกอบ
ส่วนใหญ่ของน้ำแข็งแห้งจะเป็นน้ำแข็งเอ้ยดาวหางจะเป็นน้ำแข็งสกปรกกับแอมโมเนีย
อ่ะใส่น้ำก่อนนะ น้องขอน้ำแข็งแห้งหน่อย
ค่ะ
เดี๋ยว
อ่ะคนให้เข้าก่อน
ต้องคนให้มัน ให้มันเข้ากันก่อนได้ไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้ำน้ำไม่ดีเทหมดเลยน้ำเทหมดเลยได้ไหม
อ่า
ค่ะ
อ่ะอ่ะผสมมาเลยอ่ะ
ค่ะ คือแล้วแต่
กลิ่นแอมโมเนีย
ใจชอบเลยค่ะอาจารย์ใส่
อ่ามันจะมีกลิ่นแอมโมเนีย
สกปรก
เปิดโหมดไหนอ่ะอ่าเปิดเปิดให้หน่อย
อ่า
หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง
ไม่ต้องเอาหมดไม่ต้องเอาหมดค่ะเดี๋ยวดำเดี๋ยวดำ
ใช่อ่ะอาจารย์ลองเปรียบเทียบกับข้างๆก็ได้ค่ะ
เออ เดี๋ยวจะด
ถ้าเราใส่
เดี๋ยวพอต้องขยับนี่
ำอันนี้ของเราเดี๋ยวไว้ใส่นี่
อ่ะรอน้ำแข็ง
เธอน้ำแข็งแห้ง
แล้วแล้ว ต้องกดโหมดนี้โมริโอโหมดไหน
ใช่ครับตรงกลางเลยครับ
ตรงกลางใช่ไหมอ๋อเราใช้ก่อนนะ
เดี๋ยวน้ำแข็งแห้งกำลังตักนะคะ
เดี๋ยวรอน้ำแข็งแห้งก่อน
ขยับไปไว้อันนี้หน่อย
ไม่เราจะเอาใหญ่ไหม ถ้าใหญ่เราไปเอา
เอาใหญ่ครับ
เราก็ไปเอาน้ำอีกแก้วหนึ่ง
อ๋อ ไม่ค่ะน้ำแข็งแห้งเดี๋ยวน้อง
ไม่ใช่เราใช้น้ำแข็งแห้งเยอะน้ำก็ต้องเขาจะเอาหนึ่งต่อหนึ่ง
เราจะเอาใหญ่
ตรงนี้ทำไมมันมืดๆอ่ะ
อาจารย์จะเอาใหญ่ๆเหรอคะ
เอออยากได้ใหญ่ขอน้ำหน่อยขอน้ำ
ถ้าอาจารย์ใหญ่
มันมาอะไรป่ะ
หน่อย น้ำมันน้อย
น้ำสองแก้ว
น้ำต้องอีกแก้ว
เออนั่นแหละ
นี่ค่ะ
หนึ่งขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย
มีอะไรบังอยู่ป่ะ
จริงๆแล้วหนูอ่ะชอบไปเอาน้ำน้ำในห้อง
มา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 เออให้หนูหนูก็ไปเอา
อ่าโอเคได้ได้ได้
ในห้องน้ำชายอะค่ะ
เออ
ตะกี้หนูก็เอาน้ำไปเทในห้องน้ำชายมาค่ะ
มืดมาใช่ไหมอ๋อนี่แหละ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
มือมือกด
อยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวรอน้ำก่อนรอน้ำก่อน
ไว้เนี่ย เอานะ
รอน้ำก่อนรอน้ำก่อนนะคะ
ขยับเสียงมันใช่ไหมครับเสียงหมดหรือยัง
ใส่หมดแล้วยังเหลือ
เดี๋ยวรอน้ำอีกแก้วหนึ่ง
น้ำอีกแก้วหนึ่งครับ
เดี๋ยวเราไม่ใหญ่
เดี๋ยวเราไม่ใหญ่เราไม่
เออ
เดี๋ยวเราไม่ใหญ่ เอามาเทใส่เลยลูก
เย่แล้วก็ใส่ไป
อ่าเทใส่เลย เทใส่เลย เออ อ่าคนให้เข้ากันก่อน อ่า
อาจารย์เทน้ำก่อนค่ะผสมน้ำลงไปด้วยค่ะ
อันนี้เธอเทเลยอ่ะ เทเยอะเทเยอะ
จะต้องมีอาจารย์ตั้งนี้ก่อน
เออ ตั้งไว้ ตั้งไว้ตั้งไว้
อ่าแล้วอาจารย์ขยับอาจารย์
อ่ะ อ่าเขย่าเขย่าช่วยอ่ะ
ขยับค่ะ
เออเขย่าเอา
อ่าค่ะอาจารย์ขยับ
ช่วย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 เอาเร็วขยับเลยขยับ ขยับขยับเร็ว ขยับขยับขยับ
อ่าพอมันเริ่มแข็งตัวแล้วอาจารย์ก็ปั้นค่ะ
เออ เออก็ยังยังยังอีกหน่อยยัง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 อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อ่า อ่า
อีกนิดนึงน้อยไปหรือเปล่า
ไม่ค่ะไม่เยอะแล้วค่ะ
อาจารย์
อาจารย์เริ่มปั้นเลยค่ะ ปั้นเลยค่ะอาจารย์ปั้นเลยค่ะ
ปั้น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 เร็วปั้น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 เป็นลูกเลยลูก ไม่ไม่มันเยอะไง
กลัวมันจะแตกอะค่ะอาจารย์
เออเอาปั้นเลยปั้นเลย
เย
เออ้ เออ
ใช่ค่ะ
หอมหอมหอม
หอมแอมโมเนีย
หอมโค้ก
หอมโค้ก
อยากเล่น
ใช่ค่ะ ถ้าอาจารย์เปลี่ยนเป็นสารอินทรีย์อย่างอื่นเป็นซีอิ๊วหรือว่าน้ำปลาอย่างเงี้ยค่ะกลิ่นมันก็จะออก
เออใช่ผมถึงเนี่ย
เออ
วางวางแทงวางเธอหยิบได้มือเธอหนักมีนั่น เออ เธอล้วงมาดิเธอไม่ต้องกลัวเธอมีกันเยอะแยะเลย โอเค
อ๋อ
นี่คือผลงานของท่าน อ่าโอเค ปั้นได้สวยมาก สมเป็นอุกกาบาตใช่สมเป็นดาวหาง
มีรูด้วยมีรู
ดาวหางเนี่ยค่ะ อันก็จะเป็นเจ็ด
ดาวหาง
ใช่ไหม
เออโอเค โอเค